กับเช่นเคยนะครับช่วงข่าวไอทีนะครับ หรือ iPhone12 จะมาพร้อมกับสีใหม่คือ Dark Blue เป็นครั้งแรก หลังจากที่ช่วงต้นปีนะครับผมมีสำนักข่าวรายหนึ่งนะครับ หรือนักวิเคราะห์นะครับ ระบุว่า iPhone12 จะมาพร้อมกับสีใหม่อย่าง Navy Blue ล่าสุด มีเว็บไซต์เว็บหนึ่งได้เผยว่า iPhone12 นะครับจะมาพร้อมกับสี Dark Blue เป็นครั้งแรกของ Apple ด้วยนั่นเองนะครับ เว็บไซต์เว็บหนึ่งเผยว่า iPhone12 จะใช้สี Dark Blue เป็นครั้งแรก โดย Apple จะปรับปรุงด้านสเปคนะครับ ทั้งกล้องหน้าจอและการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ทั้งสำนักข่าวและบุคคลที่ปล่อยข่าวลือนะครับรายหนึ่ง ก็เคยระบุเพิ่มเติมว่า iPhone12 จะมีทั้งสี Light Blue ม่วงและส้มมาให้เลือกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ